หญิงขอหมั้นชายถูกใจรักผู้หญิงผู้ชายขอหมั้นผู้หญิงคุกเข่าขอแต่งงานผู้หญิงรับหมั้นสัญญาหมั้นเกิดขึ้นสัญญาหมั้นก็คือคำเสนอผู้ชายเสนอใช่ไหมฉันรักเธอเธอจะแต่งงานกับฉันไหมผู้หญิงก็รับคำหมั้นก็คือรับคำสนองรับคำเสนอคำเสนอคำสนองถูกต้องตรงกันสัญญาหมั้นเกิดขึ้น เมื่อสัญญาหมั้นเกิดขึ้นฝ่ายชายมอบของหมั้นให้ฝ่ายหญิงของหมั้นฝ่ายหญิงถือว่าเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายหญิงผู้ชายหรือผู้หญิงก่อนที่จะแต่งงานกันเนี่ยทรัพย์สินมีสอง ประเภทฟังนะฮะ ฝากกดใจกดจอฝากแชร์นะทรัพย์สินของฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก่อนที่จะแต่งงานกันนะมีสองประเภทประเภทที่หนึ่งทรัพย์สินที่มีก่อนแต่งงาน ทรัพย์สินที่ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมีก่อนแต่งงานเขาเรียกว่าสินส่วนตัว สินส่วนตัวเพราะฉะนั้นของหมั้นอาจารย์บอกว่าของหมั้นฝ่ายชายให้ก่อนจดทะเบียนสมรสให้ฝ่ายหญิงก่อนจดทะเบียนสมรสเพราะฉะนั้นของหมั้นเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายหญิงใช่ไหม นี่พ่อแม่ของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยต้องการที่จะให้สมบัติลูกให้ก่อนแต่งงานเขาถือว่าเป็นสินส่วนตัวแต่ส่วนใหญ่พ่อแม่บางคนไม่ค่อยอยากจะให้ตอนนั้นหรอกเพราะว่าพ่อแม่ยังคิดว่าตัวเองอายุน้อยอยู่ ให้ตอนหลังแต่งงานได้ไหมหลังแต่งงานแล้วหลังจดทะเบียนสมรสแล้วพ่อแม่ให้ได้ไหมให้ได้ให้ระบุว่าเป็นสินส่วนตัวของลูกเราก็คือให้ลูกเราคนเดียว แต่จะมีประเด็นเรื่องเงินถ้าพ่อแม่ต้องการให้เงินก้อนกับลูกเมื่อลูกจดทะเบียนสมรสแล้วเป็นมีหลานแล้วเนี่ย ให้พ่อแม่ระบุว่าเงินนี้ให้ลูกเราแต่สมมติว่าให้1 ล้านบาทพ่อแม่ให้1 ล้านบาทเป็นสินส่วนตัวของลูก แต่ดอกผลของเงิน1 ล้านบาทที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นอ่ะเป็นสินสมรสเพราะฉะนั้นหลักการนะคะคุณพ่อคุณแม่ฟังอาจารย์นะคนที่เป็นกลุ่มคุณพ่อคุณแม่นะถ้าจะให้ลูกสมบัติของพ่อแม่จะให้ลูกให้ก่อนแต่งงานจะชัดเจนที่สุดก็คือเป็นสินส่วนตัวของลูกเราทีนี้ถ้าเกิดคุณจะให้ทีหลังหลังจากลูกแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วให้ได้ไหมให้ได้แต่ให้ระบุว่าเป็นสินส่วนตัวของลูกเราแต่ถ้าเป็นเงินต้องยอมรับนะว่าเงินเข้าบัญชีลูกตอนที่ลูกจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยเงินก้อนนั้นเป็นของลูกแต่ดอกผลของเงินเป็นสินสมรสอ่ะหลักการผู้ชายกับผู้หญิง จดทะเบียนสมรสกันแต่งงานกันแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสกันก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสมั่นมีสัญญามั่นเกิดขึ้นสัญญามั่นนั้นจะผูกมัดฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง จะตกเป็นข้อตกลงว่าเขาจะแต่งงานกับฝ่ายหญิงแต่ถ้ามั่นกันไปแล้วมั่นทิ้งไปสักปีหรือ2 ปีไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้แต่งงานเพราะข้อผิดพลาดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสมมติว่าอย่างที่เป็นข่าวผู้หญิงจัดงานแต่งงาน รอผู้ชายมาในงานไม่มาทำพรีเวดดิ้งตอนที่พรีเวดดิ้งก็ไปถ่ายรูป แต่พอจัดงานแต่งงานผู้หญิงรอใส่บาตรก็ไม่มารดน้ำ รับแขกก็ไม่มาจะรดน้ำสังข์แล้วก็ยังไม่มาอีกอย่างที่เป็นข่าวลักษณะเนี้ยฝ่ายชายผิด ลักษณะเนี้ยฝ่ายชายผิดฝ่ายหญิงสามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากฝ่ายชายได้แต่ไปฟ้องบังคับไปฟ้องศาลบังคับให้อีกฝ่ายแต่งงานไม่ได้เพราะฉะนั้นหลักการสัญญามั่นเกิดขึ้นเมื่อสัญญามั่นเกิดขึ้นถ้าไม่ได้แต่งตามสัญญามั่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไปร้องต่อศาลขอให้บังคับให้อีกฝ่ายแต่งงานไม่ได้แต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งผิดฝ่ายหญิงสมมติฝ่ายชายผิดฝ่ายหญิงเรียกร้องค่าเสียหายจากฝ่ายชายเรียกร้องอะไรบ้างล่ะยึดของมั่นยึดสินสอดสินสอดก็คือเงินที่ฝ่ายชายให้กับพ่อแม่ฝ่ายหญิงเพื่อเป็นขอบคุณที่เลี้ยงดูฝ่ายหญิงมาจนถึงวันแต่งงานไม่ได้บังคับในกฎหมายไม่ได้บังคับแต่ของมั่นนี่เขียนไว้ระบุไว้ในกฎหมายเพราะฉะนั้นหลักการกรณีที่เป็นข่าวฝ่ายหญิงบอกฉันเสียหายฉันเสียชื่อ ฉันจัดงานแต่งท่านต้องเตรียมเงินมาเชิญเพื่อเชิญแขกมีโต๊ะจีนอะไรต่ออะไรนะรวบรวมค่าเสียหายทั้งหมดค่ะ แล้วไปแจ้งฝ่ายชายให้ชดใช้ค่าเสียหาย แต่ไปฟ้องศาลไม่ได้ สวัสดีค่ะ กรณีรับปากว่าจะไปขอแล้วเงียบ มีข้อผูกมัดไหมครับอาจารย์ยังไม่มีสัญญามั่นเกิดขึ้น ว่าจะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณนาเดีย ติดตามคุณนาเดียได้คุณนาเดียนี่ก็เป็น FC ของอาจารย์ที่ซาอุดิอาระเบียนะคะสวัสดีค่ะคุณนาเดียยินดีต้อนรับค่ะ คุณนาเดียเป็น FC ของอาจารย์ที่ซาอุดีอาระเบียนะคะแล้วก็มาฟังอาจารย์ทุกวันมีความรู้ทางกฎหมายติดอาวุธทางปัญญาทุกวันนะคะและสามารถนำความรู้ไปแก้ปัญหาเรื่องที่ดินของตัวเองได้สัญญามั่นจะเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายชายตกลงจะมั่นกับฝ่ายหญิงและฝ่ายหญิงรับมั่นนั่นสัญญามั่นเกิดขึ้นอันนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นเราเรียกร้องได้แต่กรณีว่าจะไปขอแต่ยังไม่ได้เกิดสัญญามั่นเนี่ยไม่ได้แล้วแต่มันยังไม่เป็นรูปสัญญาที่ในกรณีฝ่ายหญิงผิดล่ะอย่างที่เป็นข่าวก็มีฝ่ายชายจะจัดขันหมากแล้วฝ่ายหญิงหนี ฝ่ายชายทำเนี่ยฝ่ายชายก็เรียกร้องค่าเสียหายค่ะโดยยึดของมั่นคืนยึดสินสอดคืนแล้วขันหมากค่าใช้จ่ายขันหมากต่างๆก็เรียกร้องจากฝ่ายหญิงมีตัวอย่างให้เห็นในทีวีทั้งฝ่ายชายผิดสัญญาทั้งฝ่ายหญิงผิดสัญญาแบบนี้ค่ะทีนี้ถ้าเกิดไม่มีปัญหามั่นกันเรียบร้อยแล้วและแต่งงาน แล้วจดทะเบียนด้วย